วันนี้เรามี Hummer H สาม มาใช้บริการครับกับจอ Android ครับ แล้วก็กล้องรอบคันจาก ไว โอ ครับ สักครู่เดียวครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับ Hummer H สาม ครับ กับจอ Android เวอร์ชันสิบสาม นะครับ RAM แปด สองห้าหก ครับ รุ่นใหม่ล่าสุดเลยทีเดียวนะครับ คันนี้มาพร้อมกับระบบกล้องรอบคันครับ สามร้อยหกสิบ Camera ครับ เนี่ยมุมมอง Bird Eye ได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ เห็นยันลูกล้อเลยนะครับ ล้อหน้าล้อหลังนะครับ ไม่พอครับมีระบบแบบ ทรี ดี ครับ ทัชสกรีนแบบนี้ได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ เพิ่มความแม่นยำนะฮะปลอดภัยสูงสุดเลยครับ แล้วก็มาในส่วนของแอปพลิเคชันต่างๆครับ คันนี้ใส่ซิมได้นะฮะ ตอนนี้เราก็ใส่ซิมเป็นที่เรียบร้อยครับ รับชมได้เลย อันนี้ก็มีในส่วนของ Audition ด้วยนะฮะ เพลิดเพลินทุกการเดินทางครับท่านผู้ชมครับ
I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all.
โอเคครับ ก็แอปพลิเคชันต่างๆอีกมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็น Netflix นะฮะ หรือว่าทีวีออนไลน์ก็ได้นะครับ โอเคครับ และลูกค้าท่านใดครับสนใจครับ ติดต่อที่หมายเลขด้านล่างนี้ครับ วันนี้ผม Tony Dr.Sound ขออนุญาตลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับที่รับชมสวัสดีครับ และลูกค้าท่านใดครับที่สนใจงานติดตั้งคุณภาพเสียงชั้นเลิศแบบนี้ฮะ ติดต่อเรามาได้ครับ ที่หมายเลขด้านล่างนี้นะครับ วันนี้ผม Tony Dr.Sound ขออนุญาตลาไปก่อนครับ ขอบคุณมากครับที่รับชม สวัสดีครับ